ตัน้นประโยคาวจจรทลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารถเรื่องของบุพกรรมของมหาสาวกหรือว่าที่ตามพะบาลีท้าเรียกว่าเรื่องของสนชัยแต่ความจริงเรื่องนี้เรื่องที่เกี่ยวกับสนชัยมีนิดเดียวเป็นเรื่องของมหาสาวกผู้ใหญ่มากกว่า ยังได้เห็นนามว่าเป็นเรื่องกามาหาสาวกสำหรับคืนนี้ก็ยังเป็นเรื่องอารามพบทในท้องเรื่องอยู่แต่ความจริงอารามบทนี้เป็นเรื่องของท้องเรื่องจริงๆไม่ใช่ผมตั้งเรื่องอารามพบทรยังขอต่อเมื่อคืนนี้เลยทีเดียวแห่กล่าวว่าในวันวีสาขบุรมีเวลาเช้าตรู่ องค์สมเด็จพระบรมครูสเสวยข้าวมาทุปายาตซึ่งนางสุธาดาถวายแล้วองค์สมเด็จพระบทีบแก้วจิน้ทรงลอยถาดทองคำในแม่น้ำในรัญชราในส่วนการวันล่วงไปโดยสมบัติต่างๆแต่ตกล่าวว่าในราป่าหิมวัน ที่ริมฝั่งแม่น้ำในรัญชราในเวลาเย็นทรงรับยาคาจากนายโสธยะถวายมีพระคุณอันพยาการนาคราชชมเชยแล้วแต่ความจริงเรื่องตอนนี้พิสดารมากผมจะของดไปขอว่าตามอรรบทของท่านส,สด็ิตไปสู่โคมไม้สีมพโพแล้วก็ทรงราชยา ทรงทำปฏิญาณว่าเราจะไม่ทำลายบรรลังนี้ตลอดเวลาที่จิตของเราจะยังไม่ได้บรรลุอาสวะและก็ด้วยการไม่เข้าถึงไม่เข้าไปถือมัน่นตอนนี้ขอบรรดาท่านหลายจำให้ดีเราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังนิทาน ในฐานะที่ท่านหลายอุปสมบทบรรมชาเข้ามากด็ดีหรือว่าท่านนันลยลที่เป็นครัวาดน้อมใจเข้ามาในขอบเขตศาสนา,าขระองค์สมเด็จพระชินนสีดูกำลังใจของพระองค์ที่พระองค์ทรงแสวงหาพิเนศกรมเข้าไปสู่สำนักอารา,าราดาบทเลาทักันดาบทรามบุตร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมมรลุสม,มาบัดแปดประการเป็นการจบหลักวิถีหลักสูตรของอารารดาบทเอทุทกันดาบทท่านดาบท,ทั้งสองจะในมอบหมายให้องค์สมเด็จไปจอมไตรเป็นครูสอนแต่ต่อมาองค์สมเด็จพระชินวร ทรงมาพิจารณาเห็นว่าความรู้ในสนักอ,อาจารย์ของทั้งสองนี้ไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลยังไม่เสกิจเช่นั้นองค์สมเด็จพระธรรมสา,ามิจินิล,ลีกออกจากส,กสถานที่นั้นไปแสวงหาโมกขลัมโมกขธรรมตามเฉพาพ่อพระองค์ถ้าปรากฏว่าในตอนนี้ปัญญวกีหรือสีงห้า มีท่านัญญาโกลทัญญะท่านวัปปะท่านพฏิยะท่านมหาน,นามท่านอสชิโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าโกลเดียพรามเป็นพรามที่มีโอกาสได้ทำนายลักษณะขององค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่ทรงพระเยาว์พรามอื่นยกมือขึ้นสองนิ้วว่าเด็กคนนี้ถ้าหากว่าเป็นครว์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพริราช ถ้าหากว่าเขาอุปสมบทบรรพชาจะได้เป็นสัตสนดาเอกในโลกพรามที่เขาเ้าประเพียกรนั้นห้าองค์ด้วยกันแต่ว่าองค์ที่หนุ่มที่สุดในบรรดาพรามท่างหลายเหล่านั้นก็ได้แก่อัญญาโกนยพระพรามท่านโกนยพระพรามองค์นี้ยกนิ้วเดียวขึ้นยกนิ้วขึ้นนิ้วเดียววัาเด็กคนนี้ต่อไปจะได้เป็นศัตสนดาเอกในโลก แค่นั้นมื่อทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสูบออกสูบหนวดยังได้พาลูกหลา,านขบรรดาพรามสี่คนออกบทเพราะพรามสี่คนนั้นกล่าวว่าเราแก่แล้ว <c oughs> โอกาสที่ติดตามองค์สมเด็จพระบะิตรแก้วไม่มีถ้าเจ้าทั้งหลายทราบว่าสิทธัตถราชุกุมาน,นี้ออกบทเมื่อไร ขอยตั้งใจบวติดตามจะได้บรรลุธรรมพิเศษเร่นพรามทั้งห้าท่านมีอัญญาโกณายาพรามเป็นต้นจึงได้ติดตามปฏิบัติองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสมพุทธเจ้าตลอดมาสิน้นเวลาหปีหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระจินาสีทรงปฏิบัติธรมานรถกาย จนกระทั่งสูบผอมเกือบจะเดินไม่ไหวเอามือลูบไปที่ไหนขนหลุดตามมือที่นั่นพิธีของพรามณ์นี้ก็ไม่ได้สำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทฺยานองค์สมเด็จพระวิชิตธมรมจะไม่คิดว่าการทรมานร่างกายคงไม่มีผลการบรรลุมรรคผลคือโมกขธรรมหรือพระโพธิญาณอาจจะบรรลุได้โดยทางใจจึงกลับมาเสวยพระกยาหารใหม่ ตอนนี้ทึงนกล่าวาว่าเทวดาดนใจเป็นเหตุให้พรมามมื่ห้าคนหลีกไปเห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผูม้มากในาอาหารแต่วา่วาเทวดาทางกล่าวว่าต้องการให้องค์สม,ม,มเด็จพระิชิตมารอยู่แต่พระองค์เดียวมิฉะนั้นจะไม่ได้สมเไม่ได้สมเด็จสัพพสัมมาสมัมโพธิญาณ เป็นนั้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้นไม่มีในหนังสือนี้หนังสือนี้ท่านเล่าย่อผมขอทวนไปนิดหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรรับข้าวมทุป,ปายา,ยายคนนาสุนทานดาแล้วองค์สมเด็จพระบัทีแก้วก็ทรงปั้นเป็นปั้นปันฉันจะมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วตอนเย็นเย็นเอาถาดไปลอยน้ําอธิษฐานว่าถ้าขบเจ้าจะได้สําเร็จพระสัมมาสัมพุทธิยาณขอให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ําขึ้นไปความจริงในช่วงนั้นน้ําไหลเชี่ยวมากแต่ก็เป็นที่น่าอาศัศจรรย์ถาดลอยทวนกระแสน้ําขึ้นไปได้ไกลพอสมควรแล้วก็จมลง ทายก็ลงไปกระทบกันที่วิมานขมิยากาและนาคราชในนากบ,บาิภพพญานาคตัวนี้เกณนอนหลับเสียงทายกระทบกับนดังคริกเสียงทายของพระพุทธเจ้าทุกองค์จะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่เป็นถาดทองคําจะต้องไปซ้อนกันอยู่ที่พบขมิยานาคราชท่านนี้มีนามว่าพญากาลนาคราช ถ้าลืมตาขึ้นมาคิดว่าโอ๋นอนี่เวลาสิน้นระยะไปนิดเดียวเรานอนไม่ทันจะเต็มตืม่นองค์สมเด็จพระสัมมา,ส,มา,ส,มส,มมาสัมพุทธเจ้าสมบรุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณอีกแล้วหรือท่านก็ดีใจเป็นนั้นว่านับ,นบตั้งแต่วันนั้นเป็นเวลานั้นเป็นต้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไปหาต้นไม้มีนามอัสสภิกัสสะิก ต้นไม้ที่มีหางยาวบนหางมาเวลานั้นเขาไม่เรียกตนไม่เรียกต้นโพ <c oughs> <c oughs> เขายังไม่เรียกต้นโพท่านเอายญ้าคาที่นายโสติยะถวายแปลกรรมวางไว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่บรรลุปะสัามาสมัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ทำลายบันลังนี้ทนในะธรรมสมโพิอจึงกล่าวว่าถึงแม้ว่าเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตของเราจะตายก,ก็ช่างเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดจนกว่าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมพธิญาณตอนนี้พระยากจะให้ท่านังหลายจำไว้ ว่าการเจริญพระกรรมฐา,านเพื่อมรุมรรคผลเขา้าถึงความดีในข้อบเคของมสาสสสนาทุกท่านก็ต้องตัดสินใจเหมือนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมาศาสนาหมดไม่ใช่ว่ารมอย่างนี้จะมีแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเราซึ่งเป็นสาวกที่เรียกวา่าอนภุุ t h ผู้ปฏิบัติเพื่อความมรุตาม ก็จะต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันถ้ากำลังใจขามันไดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสร้างกำลังใจไว้แบบนี้ฌานสมาบัติคนดีมรรคผลคนดีเป็นของไม่ยากสำหรับท่านแล้วก็ตอนนี้เรามาดูกันถึงเรื่องราวที่จะก,กล่าวต่อไป ทั้นกล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสมบัทัพนั่งผินบพักไปทางบุรพาคือทิศตะวันออกเมื่อพระทิตยัาแม่สดงคดทรงกำจัดมารและพลมารได้ทรงบรรลุป,ปเพนิวาสา,สานุสติญาณในปฐมฌานคำว่าทรงกำจัดมารและพยามารได้ในตอนนี้ท่านกล่าวว่า ตอนนั้นพระยามาราธิราชเห็นองค์สมเด็จพระบรมโรคก็น่าตัดสินประไทยแบบนั้นก็คิดว่าสิทธัตถาราชกุมารจะพ้นจากกำลังของเราเสร็จแล้วเราไม่มีอำนาจจะปราบปรามได้ก็นั่งเศร้าใจเป็นเหตุให้ลูกสาวทั้งสามคือน,นางตันหานางราคานางอารดี <c oughs> เห็นพ่อเศร้าส่้อยแล้วห้อยใจแบบนี้จริงเข้าไปถาม <c oughs> จริงเข้าไปถามไม่ยามมาราธิา่ไรก็ตอบว่าชี้ดูเชี่ยดูวันโดนดูสิทธิธาราชุกุมารเธอตั้งมนโนมริธานปรารถนาพระโพธิญาณจะไม่ยอมลุกจากที่ไม่ใหญตายก็ตามที การการตัดสินใจอย่างนี้เป็นอนรมณนวิสัยเราแน่เราไม่สามารถจะทัดทานเธอไว้ได้ลูกสาวทั้งสามก็รับอาสามพ่อสาพ่อจะทำลายพิธีความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรจึิงมาบล้อบโลมในฐานะที่สภาพเป็นนางฟ้า องสมเด็จพระบรมสัสสันดาก็ไม่ลืมตามองรวมความว่าจะทำยังไงก็ไม่มองไม่สนใจนางทั้งสามก็อ่อนใจกลับไปนี่อารมณ์ขมรนดาท่านทั้งหลายก็เหมือนกันมาหญิงทั้งสามนี่มาปรเลับลมองค์สมเด็จรตสัมมาสัพทธเจ้าทรงยั่วย่ายในฐานะที่เป็นเด็กสาววัยรุ่น เป็นเป็นสาวใหญ่เป็นคนมีบุตรแล้วหนึ่งคนสองคนองค์สมเด็จพระทศพลก็ไม่สนใจตอนนี้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย <c oughs> จงจำเอาไว้ว่ากามราคะถ้าเราไม่สนใจที่อย่างเดียวนะไม่มีใครเข้ามาสึกเราได้โดยมากท่านดีแพ้่อำนาจกามราคะมันจะมาตัด มาคิดกันว่าแล้วกล่าวกันว่าเป็นโจทย์บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาสึกพระผู้หญิงคนนี้มาสึกพระผมคิดว่าในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงคนใดมีอำนาจสึกพระนอกจากท่านที่บวชเข้ามาแล้วแพ้ด้วยอำนาจของกามาคุณสึกไปหาเขาตั้งหากอาตนาจโจทยยาตานางัง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงตักเตือนตนได้ตนเองอยู่เสมอกล่าวโทษโจยความผิดของตนเองถ้าเรามัวมองความผิดที่เราทําว่าคนอื่นเขาทาผิดนั่นมันเป็นความเลวของเราที่ไม่รู้จะประมาณความเลวขนาดใดได้หาว่าการมาราฆัมปรากฏอย่างองสมเด็จพระจอมไตร เราก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายยกตานุสติกรรมฐานเข้ามาหักห้ามใจแล้วก็พยายามไม่สนใจเรื่อรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยแต่สัมผัสระหว่างเพศมันก็หมดเรื่องมันอยู่ที่กำลังใจเขาเราจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งเท่านั้น เมื่อลูกทั้งสามไม่สาม,มารถจะทรมานองค์สมเด็จพระิชิตามารให้ทรงพ่ายแพ้ได้เมื่อกลับไปสุวิมานตอนนี้พญามารมายั่วองค์สมเด็จพระ毗ชิตามารด้วยการชวนรบเป็นการสร้างบรันรดาลโทสะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เฉยแต่บัลลังที่นางนีเขาสร้างเขาพุทธเจ้าบอกฉันสร้างจ้ะ ให้เขาถามว่าใครเป็นพยานจะเป็นไปไปพยายนเยอะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่มีใครเป็นพยายนมีแต่พนาธรณีเท่านั้นเป็นพยายนในองค์สมเด็จพระวิชิตธมานทรงได้ทรงดนมิตรเร่งแก้วป้องกันสรรพาวุธของพญามาราธิราชที่แผลงสอยเข้ามาอาวุธทั้งหลายไม่สามารถจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ และองค์สมเด็จพระจอมไตรยเงได้ทรงนรึกถึงวนามพระธณีว่าจงขึ้นมาเป็นพยานเราเมื่อวนางพระธร,รณีจึงได้ผุดขึ้นมาจำแรงกาย็นหญิงสาวสวยงามโซภากล่าวว่าการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาทั้งเสียสงไข่กำไรแสงกลับน,นี่มีหม่อมฉันเป็นพยาน เรืงรร่งเจ้าจึงเดียดีบน้ำออกจากมวยผมน้ำก็ลงมาเป็นทะเลใหญ่เป็นเหตุให้บยามารทั้งหลายเหล่านั้นลอยขอกันเพราะน้ำเป็นน้ำทิพ์พวกที่มาเป็นพวกทิพย์ก็ถูกน้ำทิพย์ท่วมทัททบต้องยกทัพกลับไปเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชน,นะอย่างนี้ยังเป็นโลกีวิสัยนะ จานะทั้งกามราคะและโทสะจะไม่ดีนะที่จานะพยามามมาในพระองค์ทรงเฉยพยามามมาจะด่าจะว่าจะท้าจะทายองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เฉยคำว่านิรมิตเรองแก้วก็ทำใจให้เข้าถึงเป็นเอกตารมในอารมณ์ของฌาน มีกําลังจิตคิดอยู่ว่าเขาจะว่ายังไงก็ช่างมันมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราถ้าปากของมันจะเลวสักอย่างเดียวก็ให้มันเลวไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยถ้าเราทําดีแล้วมันจะว่ายังไงชั่วอย,อย่างก็ตามเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราทําความชั่วเขาจะสนเสริญเราว่าดีเพียงใดเราก็ไม่ดีไปตาม นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชนะมารคือโทสะและพยาบาทได้ในตอนนี้เพราะอาศัยว่าองค์สมเด็จพระมหามุนียึดอารมณ์สมาธิเป็นสําคัญแล้วถืออารมณ์ไม่สนใจทุกอย่างเป็นสําคัญอันนี้ตัวจัดสําคัญมากนะไม่สนใจทั้งการมราคะไม่สนใจทั้งปฏิฆะคืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระจิตในด้านที่ไม่พอใจ ในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงชนะกามราคะคือรูปสาวของมานและก็โทสะได้แก่กองทัพของพยามานหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมัยก็สมัุป,ปุกเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยามก็แบ่งเป็นสามยามปุปเพนิวาสานุสติญาณน,นี่ก็คือระลึกชาติได้โดยไม่จํากัดชาติ ระวังให้ดีนะผมมีความรู้สึกสะดุดอยู่นิดพอพูดมาถึงตรงนี้คิดว่าพวกเราบางท่านเนี่ยบางทีอารมณ์จิตจะเผลอคิดว่าระ,ะลึกชาติได้หรือว่าได้ที่ปจะคุ์ยานต้องระวังให้ดีนะครับระวังอุปาทานมันจะกินอารมณ์ที่ท่านคิดว่าท่านได้อยู่นั้นมันมีจุดดำอยู่มากกว่าจุดขาว มันเป็นอารมณ์ปาทานหรืออารมณ์เผลอมากกว่าฉะนั้นแต่หากว่าท่านฝึกมโนยิธิยังไม่ได้เพียงใดแล้วก็จงอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเราได้อะไรจริงๆอาวิชานี้มีให้อยู่แล้วอย่าไปเชื่ออารมณ์เลริม อารมณ์เพิ่มจะเป็นปัจจัยทำลายความดีของท่านต้องระมัดระวังนะครับหลักสูตรสาหรับที่จะเพิ่งใช้มีอยู่ถึงแม้ว่าได้มโนยิธิแล้วก็ต้องควบคุมกําลังใจให้เป็นไปตามระเบียบอย่างกับที่สอนกัรัชนีอย่างที่รัชนีทำน,นั่นแหละถูก ถ้าแต่งเครื่อนอกเหนือไปจากนั้นแล้วไม่ใช่ที่ประโยคยานไม่ใช่ปกเพนิวาสานุสติยานมันเป็นอุปาทานมากกว่าต้องระมัดระวังเป็นอนวุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็สมรลุปกเพนิวาสานุสติยานระลึกชาติได้ในปฐมฌานในปฐมยามแล้วก็ได้จุตูปปาติยานในยามที่สอง ทำว่าจูตูปปาติยาเนรู้ว่าสัตว์โลกทั้งหมดที่เกิดมานี่แล้วก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วไปจากไหนที่ในหนึ่งเราเรียกนว่าทิฏฐิขุยานแล้วก็ทรงอย่างลงอย่างพยายาลงในปฏิยาการในที่สุดแทนปฏิมมยานทำว่าปฏิยาการนี้ก็ได้แก่ อวิชชาปัจจาสังขาราสังขารปรัจจา,ว,ญญา,าวิญญาณนังวิญญาณปัจจานามรูปรังเลน,น,นิบตนผมม่ดีไยในเวลารุ่งอรุณพ่ะทรงแผงตลอดสัมพัยุติญาณซึ่งประดับวัดด้วยคณทุกอย่างมีทศพญานคำว่าทศพญานในญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้าสิบอยา่างมีเฉพาะพระพุทธเจ้า และจะตุวเวสารทิยานเป็นต้นโดยยานทั้งหมดได้ครบหมดในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าพวกเราจะทำก็ไม่ได้นะยานผู้นี้ไม่ช่วิสัยขเข้ามาสาวกเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าทรงยังการเวลาผ่านไปที่ใต้คนต้นโพคืออสุภโพใหม่เจ็ดสัปดาห์ ในสัปบบดาที่แปดประทับนั่งอยู่ที่คนต้นอาจปารณิโครธทรงถึงความเป็นผู้ข้นขวายน้อยคือมีความสบ,บายใจไม่คิดมากใช้อารมณ์ใจให้มีความสุขด้วยองน่าจของสมาบัติโดยองมโดยพิจรารณาเห็นว่าธรรมที่สภาพธรรมที่สมรุนี้มีสภาพลึกซึ้งกับพิรภาพมาก ยากที่บุคคลอื่นจะพึงบรรลุตามได้ชักท้อประเทศไทยว่าเราจะทำนังหลายเหล่านี้ไปสอนใครน่ากลัวมันจะบรรลุยากเวลานั้นปรากฏว่าตามพระบาลีผมขอเอาพระบาลีเป็นพื้นฐานใครจะว่าอย่างไงจะพิจารณาว่ายังไงก็ช่างราะว่าอย่างไงยังไรผมก็ขอเกาะบาลีเป็นสำคัญ แต่กล่าวาว่าเท้าสหมโมดีพรมสหมโมดีพรมนี่เป็นพรมที่เป็นประธานใหญ่ในบรรดาพรมทั้งหมดคือพรหมชั้นที่สิบกเป็นพระนาคามีแล้วมีท้ามหาพรมในหมื่นจักรวาลเชื่อเชื่อในองค์สมเด็จพระวิชิตามาน,นทารงแสดงธรรมพระองค์จึงได้ทรงพิจารณาดูสัตว์โลกโด้วยพุทธจักรสูนแล้ว สมเด็จพระบรทีพแก้วเห็นว่าสัตว์โลกในโลกมีอยู่สี่ชั้นสี่พวกคือว่าอุคติตันอยูมีปัญญาดีบารมีสูงสอนได้เพียงหัวข้อก็จําได้แล้วก็รรลุมรรคผลฉับพลันวิปติตันอยูมีปัญญาสามลงมนิษถ้าสอนได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายนิดหน่อยก็มรรลุมรรคผล เนยยะบุคคลประเภทนี้สามารถจะสอนให้เข้าถึงมรรคถึงผลไม่ได้ได้แต่ไตรสณาคมคือเคารพในพระพุทธธรรมประมมสงค์มีศีลบริสุทธิ์ป่าทปร,ะประมะคนประเภทนี้มีตาเหมือนตากระทู้มีหูเหมือนหูประทะสอนแล้วไม่เข้าใจเอาดีอะไรไม่ได้นี่พวกเราทั้งหมดนี่เป็นคนประเภทไหนบ้างในสี่อย่าง ได้อะไรกันบ้างถ้ายังไม่ได้เลยก็น่ากลัวจะเป็นพวกตายกระทูหูกะทะก็ฟังกันมากแต่เอาดีไม่ได้แต่ที่เอาดีได้ก็จงจำไว้คนสี่ประเภทเนี่ยเราอยู่ในประเภทไหนถ้าปัญญามันทื่อเราก็ใช้ฟันบ่อยๆทราบบ่อยๆมันก็ขาดเอง ถ้าทรงใครคนว่าเราจะสแสดงธรรมแก่ใครน้นแหลเป็นคนแรกก็ทรงทราบว่าอาราดาบทแล้วทักันดาบททั้งอาจารย์ทั้งสองท่านทำกาละเสร็จแล้วไปที่หนา้าสินได้ตายแล้วไปเกิดเป็นอรูปภพไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลคือไม่มีอาตนะที่จะฟังธรรมได้ ถ้าท่านเนวสองนี่อยู่ฟังเทศของเราเพียงจบเดียวท่านจะรู้มรรผลทันทีองค์สมเด็จพระจินสีจนมาำมิว่านาเสีนยนไดที่อาจารย์ของเราทั้งสองนี้ชิบหายจากความดีเสียแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบันทีแก้วก็ทรงระลึกถึงอุปการะัขุณที่อุทานของท่านปัญญัวกีคือฤาศี้งห้า ได้แก่ส่งโกลัญญะธรรมาปาท่นา,า,านพฏิยะท่านมหารนามท่านอัศชิเฮ้ยปฏิบัต,ติตลอดมาให้ความสุขจึงสเสด็จลูกจากอาสนะไปยังไปยังกาศีบุรีในระหว่างทางได้พบอุปกาชีวก อุบกายชีวกเห็นรูปร่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสวยงามมีรศมีกายผ่องใสจริยาเรียบร้อยสงสัยจึงได้ถามว่าท่านเป็นสาวกของไขรท่านชอบจำตาใจธรรมะของไข่องค์สมเด็จพระจอมไตรยสุนตัดว่าเราเป็นสยามภูคือผู้ตัดสินเองเท่านี้อุบกายชีวกสั่นหัวไม่เชื่อว่าไอ้ใครที่ไหนมันไม่มีครูจะบรรลุได้ ก็เลยหลีกไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ได้เทกับเขาหน้าชิดาดเว้นอันว่าท่านนั่งหลายมองดูเวลามันก็หมดแล้วองค์สมเด็จพระไปจีบแก้วเมื่ออุปกายชีวก,กออกไปแล้วท่านก็ทรงส,มสมเด็จเพื่อจะไปโปรดปัญญวคีฤษีทั้งห้าแต่วันนี้โปรดไม่ทันเพราะเวลาไม่มีหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกินชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี